สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้กิน เอ้ย ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับก็เป็นพุดดิ้งกาแฟมัคคิอาโต้นะครับ กับพุดดิ้ง <laughs> อันนี้กินหมดแล้ว <laughs> กับพุดดิ้งชานมไต้หวันนะครับ อันนี้ไม่ได้กินนะครับ แต่เมื่อวานซื้อกินไปแล้ว มันก็จะรสชาติประมาณว่า อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่งกินสดๆเลย อันนี้คือเป่าให้มันเป็นลม <laughs> มันก็จะเป็นรสชาติแบบว่าไม่หวานมากนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเห็นไหมว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลย no sugar แคลอรี่ต่ำนะครับ แล้วมันก็จะใส่แบบผสมเจลลี่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ดูดไปนี่คือมีแต่เจลลี่นะครับ แล้วก็ผสมเหมือนเป็นรสของกาแฟนะครับ มาเคียโต้ หวานน้อยนะครับ รสชาติหวานน้อยๆนะครับ ใช้สารอะไรให้ความหวานแทนเนี่ย ไหนดูซิ อ๋อ สารให้ความหวาน อะไรเนี่ย ซูคราโลส ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ไอตัวนี้นะครับ ทั้งคู่เลยเนี่ย มันจะมีอยู่ที่ 40 กิโลแคลอรี่ นี่ดู เห็นปะ ประมาณนั้นก็ถือว่าน้อยมาก รสชาตินะไม่หวานมาก แล้วก็อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบกาแฟก็จะประมาณนี้ สำหรับคนที่ชอบเป็นชานมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็รสชาติก็อร่อยหวานน้อย ใครสนใจก็ไปกินได้นะครับ มันจะแบบมีน้ำน้อยนะครับ มันจะส่วนมากมันจะดูดไปนะมันจะมีแต่เนื้อเจลลี่ไซส์เยอะนะครับ เป็นบุกเนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ สำหรับนี้ก็ วันไม่ใช่ อันนี้ตกอันละ 30 บาทนะครับ ก็แพงอยู่นะ ใครสนใจก็ไปหาชิมได้นะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ